สวัสดีครับพี่น้อง Fc น้องคำหล้า สู่ๆ ทุกคนครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกับช่องชิต เมืองอาจ ชาแนลนะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็สิเอารูปภาพงามๆ ของน้องคำหล้ามาให้พี่น้องได้เบิ่งให้หายคิดถึงเนาะครับพี่น้อง กับผมก็เป็น FC น้องคำหล้ามาตั้งแต่มื้อแรกเลยครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นมาออดิชั่นใหม่ๆ เนาะครับ ผมก็ติดตามมาตลอดครับ ผมเห็นว่า โอ้ เด็กน้อยคนนี้น่าติดตามครับพี่น้อง สตอรี่น้อง น้องเป็นคนสู้ชีวิตครับพี่น้อง น้องคำหล้า ก็เร็วๆ นี้ก็ได้ยินข่าวว่าน้องก็สิมีซิงเกิลใหม่เนาะครับพี่น้อง กอดใจให้หล้าแน่ครับ ชื่อเพลงเนาะครับ เฮาก็ซอยเชียร์ ซอยแชร์ ซอยปั่นยอดวิวให้น้องนะครับพี่น้อง น้องก็มาแต่ฝั่งซ้ายเนาะครับพี่น้อง มาตัวคนเดียวก็เหลือโตน เดี๋ยวนี้น้องก็ได้ลงจากหมอลำคณะหนึ่งแล้วนะครับ ก็บ่ได้ว่ากันครับ เฮาก็คอยติดตามน้องต่อๆ ไปครับพี่น้อง คอยเป็นกำลังแรงใจให้น้อง ให้มีที่ยืนเนาะครับ ผมก็เป็นช่องยูทูบใหม่นะครับ ช่องน้อยๆ นะครับ ผมก็เคยเฮ็ดคลิปน้องมาแล้วก็สองสามคลิปแล้วครับพี่น้อง ก่อนหน้านี้ สำหรับคลิปนี้ก็อยากมาโปรโมทซิงเกิลใหม่ของน้องนะครับพี่น้อง กอดใจให้หล้าแน่ ก็มียูทูบเบอร์หลายๆ ช่องมันก็สนับสนุนนะครับ ก็ไลฟ์สดเป็นกำลังใจให้น้องนะครับ ก็มียูทูบเบอร์บางช่องครับ ที่เอาน้องไปแขวนไปด่าเนาะครับพี่น้อง ด่าเสียหาย เฮ็ดคือว่าน้องไปฆ่าคนมาเนี่ยครับพี่น้อง ด่าเสียหาย พวกเฮาเป็น FC พลังบวก เฮาก็ต่อต้านครับพี่น้อง ต่อต้านบางช่องมันที่มาบูลลี่น้องนะครับ แต่ว่าน้องผิดอีหยังหลายหลาย มาด่าสาดเสียให้น้องนะครับพี่น้อง น้องก็ตัวคนเดียว พวกเฮา FC เฮาก็ต้องคอยผลักดันน้องนะครับ ให้น้องให้มีที่ยืนเนาะครับ น้องคำหล้า ลำละครอินทรีเชียงใหม่เนาะครับ น้องก็เป็นคนน่ารักนะครับ ยิ้มง่าย ยิ้มดี อัธยาศัยดี ผมก็เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะครับพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ ชิต เมืองอาจ ชาแนล กดไลค์ กดแชร์ กดตามให้แหน่เด้อพี่ครับ ผมก็สิได้เฮ็ดคลิปน้องคำหล้าต่อๆ ไปนะครับ ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งนะครับ ก็อย่าลืมซิงเกิลใหม่ของน้องนะครับ กอดใจให้หล่าแน พวกเฮาก็มาก็คอยติดตาม คอยถ้าเชียร์ คอยถ้าปั่นยอดวิวนะครับ เอาให้น้องให้มีที่ยืนในสังคมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ฝากไว้แหน่เด้อครับ สวัสดีครับ